นี่ครับ ดูนะครับ เป็นแค่เหรียญแต่ว่าไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ ฮะ ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้ว น่าจะใช่ เป็นอะไรอะ อะไรไม่รู้เหล็กอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดู อะไรก็ไม่รู้คุณหนุ่ม ค่าเหรียญนะ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไร เออมาเดินกับเพื่อนนะครับ วันนี้มาเดินกับเพื่อนคนหนึ่ง นะครับ มาเดินกับเพื่อนคนหนึ่งกลางสวนยาง หาเพื่อนมาร่วมเดินครับ ได้พูดคุยจะได้ไม่เหงา โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นไปล้างแล้วก็ลุ้นดูที่บ้านนะครับ ว่ามันเป็นอะไร โอเคครับ